เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมตีฆ้องร้องเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
กรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมน้ำคือชีวิตสนับสนุนการเดินทางโดยบริษัทพุทธธรรมประกันภัยจำกัดมหาชนถ้าท่านต้องการพื้นคอนกรีตพิมพ์ลายที่สวยงามรวดเร็วเด่นชัดเทพอมรรัตน์จัดให้
ยินดีรับใช้ทั่วประเทศค่ะ
สถานีเฝ้าระวังเตือนภัย หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก สถานีและครอบคลุมหมู่บ้านเสี่ยงภัย ห้าพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ต้นน้ำวัดน้ำฝนปริมาณน้ำฝน
แล้วกลาง
ส่วนกลางน้ำเราจะวัดปริมาณน้ำ
ที่มีอยู่
ที่เราเห็นตามสะพานต่างๆนะครับ
อันนี้กลางน้ำแล้ว
กลางน้ำแล้วพอมาปลายน้ำเราก็จะมีเรื่องของ ซี ซี ที วี หรือระบบโทรมาตร
มีฝนตกหรือว่าตกไหนเนี่ยทางเราก็จะเป็นหน่วยงานแรกๆที่มีสถานีวัดน้ำฝนสถานีวัดน้ำท่าอยู่ที่ทั่วไปทั่วประเทศก็ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย สถานีนะครับเตือนภัยล่วงหน้าเราก็จะตั้งค่าไว้ว่าถ้าเกิดฝนตกขนาดนี้จะเตรียมยังไงนะถ้าตกจากบนเขาแล้วไม่ท่วมแล้วลงมาข้างล่างเนี่ยเราว่าสถานีโทรมาตรก็จะเห็นว่าน้ำที่มาจากต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเนี่ยมันขึ้นเท่าไหร่ระบบสัญญาณเนี่ยส่งเข้ามาที่กรมทรัพยากรได้ไหมได้ไหม
ช่วงที่ฝนตกน้ำท่วมสิ่งต่างๆที่จะคอยเตือนภัยไปที่ Early Warning สถานีเตือนภัยไปเลยชมจอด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 ขอบคุณมากเรามาอยู่กันที่สถานีเตือนภัย Early Warning ของกรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมน้ำท่วมดินถล่มโคลนทะลัก
ครับ
เราจะบอกเลย
เตือนภัยด้วยปริมาณฝน
ฝน
นะครับและระดับน้ำที่บ้านหินแดนเราเตือนที่สองเมตรเป็นระดับสีเขียวเกณฑ์สีเหลืองก็อยู่ที่สอง สองเมตรห้าสิบพื้นที่ตรงไหนที่ที่เป็นอ่อนไหวก็สามารถอพยพได้ทันท่วงที
อันนี้เราคอยมาดูบ่อยไหม
ก็บ่อยค่ะค่ะทุกวันค่ะก็คอยแจ้งทางผู้ใหญ่ทางชาวบ้านนะคะดูว่าน้ำจะมา
ได้รับผลประโยชน์จากตรงนี้หนึ่งคือรู้สถานการณ์น้ำว่าน้ำขึ้นน้ำลงน้ำที่จะท่วมในระยะเวลาเท่าไหร่สองเรื่องทรัพย์สินและชีวิตต้องขอขอบคุณกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับกรมทรัพยากรน้ำภาคเจ็ดเป็นอย่างสูงนะครับ
ท่านรัฐมนตรีวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรวมไปถึงท่านอธิบดีพาดลนะคะท่านสั่งการเลยว่าช่วงฤดูฝน depression หรือว่าจะเกิดอุทกภัยต่างๆท่านบอกว่าต้องคอยดูแลพี่น้องประชาชนที่อยู่ในคนรากหญ้า
เราก็เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์น้ำแล้วก็แจ้งข้อมูลเตือนภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตลอดทั้ง เจ็ด วันในช่วงฤดูฝนครับ
ขอบคุณกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ไฟดีคือว่าเวลาน้ำมาก็มีสัญญาณบอก
ขอบคุณกรมทรัพยากรน้ำภาคเจ็ด
สถา
นี Early Warning เตือนภัยรอดและก็ปลอดภัย
เย้
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมตีฆ้องร้องเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม